สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และคลิปนี้เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้า Giganotosaurus นั่นเองนะครับ โอเคครับ แต่ว่าวันนี้เรามีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้โตเต็มวัยเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนที่เข้ามาเล่นกับเราวันนี้ก็จะมี เค ไอ คนเดิมของเรานะครับ แล้วก็น้องมินนะครับ น้อง น้องคนนี้มีชื่อว่ามินนะ เขาเป็น เขาเป็น เอฟ ซี ของเราที่เล่นกับเราคราวก่อนนะครับ คลิปตัวเฮียนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแอดเพื่อนทั้งสองคนเลยนะครับ วิธีการแอดเพื่อนก็จะตามนี้นะครับ ถ้าหากใครยังไม่รู้นะ เพราะว่าผมเห็นทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยถามเข้ามาบ่อยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ โอเค ผมแอดเพื่อนทั้งสองคนไปแล้วนะ ส่วนจุดนัดพบของผมเนี่ย ผมจะนัดพบไว้ที่หนองน้ำข้างหน้านะครับ เป็นหนองน้ำใหญ่นะ เป็นบึงมรณะนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ผมหิวน้ำนะครับ ผมจะลงไปกินน้ำสักหน่อยอะโอเค จุดนัดพบก็จะเป็นจุดนี้นะครับ บึงน้ำใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ครับ บึงที่ใกล้ๆกับไวสโตนนะครับ ผมไม่รู้นะว่าสองคนที่เหลือเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่าเราเป็นจ่าฝูงนะครับ เราจะไม่สามารถมองเห็นคนอื่นได้ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยสามารถเห็นเราที่เป็นจ่าฝูงได้นะครับ ว่าเราอยู่จุดไหนนะ โอเค มาดูท่ากินน้ำกันครับเดี๋ยวนะ ผมขอหมุนหาสักหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับ ท่ากินน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้ากีกานะ บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมขึ้นต้นชื่อคลิปเนี่ยเป็น Giganotosaurus นะครับ แต่ทำไมผมถึงเรียกกีกานะครับ คือเอาจริงเนี่ยมันชื่อของมันก็คือจิกันโนนั่นแหละครับ แต่ว่าคำพูดติดปากนะครับ คำว่ากีกานะ ฮะ เหมือนน้องมินเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ผมเห็นชื่อเขาละ ชื่อมินนะครับ ชื่อเหมือนกับน้องผมมากนะครับ <laughs> น้องผมเองก็ชื่อมินนะครับ แต่จะต่างกันที่อายุและก็ที่อยู่อาศัยนะครับ โอเค เข้าเรื่องไดโนเสาร์กันต่อนะครับ เขากำลังจะเดินมาหาเรานะ ส่วนตัวเราก็จะมุ่งหน้าไปทางหนองน้ำหนองที่เราจะไปนะครับ ถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับกีกานะครับ ค่อนข้างวิ่งช้านะครับ อ่า น้องยังตัวเด็กอยู่เลยอะ อ้าว นี่มันคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับ เหมือนน้องเขาจะเล่น เล่นผิดตัวหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ คาคาโรดอนโตซอรัสจะเป็นตระกูลเดียวกับกีก้านะครับ แต่คาคาโรดอนเนี่ยจะตัวเล็กกว่านิดนึงนะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง เมตรกว่าๆนะครับ กีก้าจะอยู่ที่ สิบสาม เมตรจุดห้านะ ส่วนสูงเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับ จะอยู่ที่ สี่ เมตรเหมือนกันนะ แต่เรื่องแรงกัดเนี่ย คาคาโรดอนแรงกัดเยอะกว่านะครับ แต่วิ่งช้ากว่า กีก้าวิ่งเร็วกว่านะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นการวิ่งของกีก้านะครับ ถือว่าสตามิน่าก็ลดไม่เร็วมากนะครับ และก็ไม่ช้ามาก การวิ่งก็ค่อนข้างธรรมดานะ ไม่ช้าเท่าไหร่ ไม่เร็วเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเร็วกว่าสไปโนนะ โอเค ทีนี้เราก็เหลือแค่อีกคนนะครับ ที่ยังไม่มารวมตี้กับเรานะ แต่ว่าเรานัดพบกันที่หนองน้ำหนอง หนองที่ผมเปิดให้ดูนะครับ บึงมรณะนะครับ ที่แห่งนั้นนะ ผม ผมพูดจริงเลยนะ ก็คือมาทีไรเนี่ยเจอทุกทีนะครับ มีตัวอื่นๆอยู่กันเยอะนะ ต่อให้คนน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เจอนะครับ ถ้าใครเล่นเนี่ยอยากเจอคนเนี่ยผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ที่โค้งมรณะนะครับ ที่ให้ทำภารกิจ เอาเหมือนน้องเขาจะยังตามผมไม่ทันนะ โอเค ผมจะเดินเอานะฮะ เดี๋ยวผมรอเขาสักแป๊บนะครับ คือเซิร์ฟนี้เนี่ยค่าเติบโตค่อนข้างเร็วนะครับ อีกไม่นานน้องเขาก็น่าจะโตเต็มวัยนะ แป๊บเดียวเนี่ยเขาใกล้จะโตเท่าเราแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะ เดินต่อยาวๆเลยนะครับตอนนี้ เอาจริงเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบวิ่งลงเนินนะ แต่ว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยอย่าหาทำนะครับ เผื่อมันมีก้อนหินข้างหน้าแล้วเป็นพักที่สูงๆนิดนึงนะ ขาเราหักได้เลยนะครับ คือถ้าหากเราเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยตัวเราค่อนข้างจะหนักมากนะครับ ตกลงพักนิดเดียวเนี่ย ขาเราหักได้เลยนะครับ แต่การเดินเนี่ยช้ามากนะกีกาเนี่ย กีกาในความจริงเนี่ยเป็นตัวที่ชอบเป็นตัวที่ถนัดวิ่งไล่ล่าสัตว์นะครับ ไล่ล่าเหยื่อนะ ส่วนคาคาโรดอนเนี่ยจะเป็นตัวที่ชอบซุ่มล่ามากกว่านะครับ ส่วนกีกาเนี่ยจะทำงานเป็นฝูง ทำงานเป็นทีมเนี่ยจะทำงานได้ดีกว่านะครับ แต่คาคาโรดอนเนี่ยทำงานเป็นทีมอาจจะไม่ดีกว่านะ แต่ว่ากรงเล็บเนี่ยจะคมกว่า โอเค น้องเขาตามเรามาติดๆเลยนะครับ มาอยู่ตรงหางเราด้วย เดี๋ยวจะกดฟาดหางไปสักทีนะ แกล้งน้องอะแป๊บเดียวนะครับ ตัวน้องเขาเนี่ยจะโตเท่าเราแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะแกล้งน้องนะครับ จะเอาหางฟาดเอานะครับ ถ้าหากน้องมาอยู่ตรงหางนะ ผมจะหางฟาดเลยนะ อ่ะ ฟาดหางไปทีอะ เดี๋ยวพิมพ์หัวเราะให้น้องเขาดูหน่อยนะ เผื่อน้องเขาไปดูในกลุ่มนะครับ เอา มาตามกัดเราเฉยอะ แต่กัดไม่โดนนะครับ โอเค เราจะมาถึงแล้ว ส่วนเพื่อนอีกคนนะครับ เค ไอ เขารอเราอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยใกล้จะถึงก่อนเรานะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ โอเค เรามาดูว่าจะมีตัวอะไรให้ล่าหรือเปล่านะ เอาเดี๋ยวนะ มันเป็นหน้าผานะครับ โอเค เราจะวิ่งหาทางลงนะครับ อ่า เหมือนทางลงจะอยู่ตรงนี้นะ อ้าวเดี๋ยวนะ เหมือนผมจะหลงทางนะครับ ทางเส้นทางเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเรานะ นี่ไงชื่อเพื่อนเราอีกคนนะ มาดูว่าจะเจอตัวอะไรหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเกือบไม่ได้ทำคลิปกีกาต่อนะครับ คือเซิร์ฟมันมีปัญหานิดหน่อยนะ ผมคิดว่าเขาอาจจะไม่แก้ไขง่ายๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาแก้เร็วอยู่นะ ผมก็เลยเข้ามาทำคลิปต่อเลยนะ ตอนนี้ตัวเราเองก็ค่อนข้างจะหิวมากนะครับ ตอนนี้กระเพาะของเราเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอเค มาดูว่าข้างหน้าเราจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะครับ ทำไมน้องเขาถึงเดินตามเราติดๆเลยนะครับ หรือว่าจะอ่านกินรูปร่างขนาดของกีก้าของเรานะ มาที่นี่เนี่ยก็มีภารกิจให้ทำนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำนะ ผมคิดว่าผมจะตามหาเหยื่อนะ เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างหิวมาก โอเค ข้างหน้าเราเหมือนจะมีเจ้ายานาโนซอรัสนะครับ เป็นตัวกินพืชนะ โอเค แล้วเราก็ได้มาถึงเพื่อนเราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเดินตามล่าเจ้ายานาโนซอรัสนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าฮะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวลองประกาศไปนิดหน่อยนะ เผื่อให้น้องในทีมของเราได้รู้นะครับ ว่าเราเจอเหยื่อนะ โอเค ผมจะกินน้ำไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเดินตามล่าเจ้านี่กันนะ โอเค ผมจะเดินตามเจ้ายานาโนซอรัสเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยให้วิ่ง ถ้าให้วิ่งตามเนี่ยเรา ผมคิดว่าเราน่าจะตามมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าเจ้านี่มันค่อนข้างวิ่งเร็วนะ แต่ว่ากีก้าของเราเนี่ย วิ่งช้านะครับ แต่ถ้าให้ ถ้ามันหันมาสู้เนี่ย เราก็จะได้เหยื่อนะ แต่ถ้าให้ผมซุ่มล่าเนี่ยคงไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้มันเห็นผมละ มันมองผมไว้ละ โอเค ตอนนี้เรากำลังโอบล้อมเจ้านี่นะครับ เหมือนข้างหน้าเราจะมีสเตโกซอรัสอีกตัวนะครับ นอนอยู่ข้างหน้านะ อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองประกาศไปทีนะ โอเค เหมือนเจ้าสเตโกเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆนะครับ มันน่าจะเตรียมสู้ไว้แล้วนะ ถ้างั้นผมจะหันมานะมาหาเจ้าสเตโกนะครับ อ่ะ ร้องขู่ไปทีอะ เดี๋ยวผมจะล่าเจ้าสเตโกนะครับ มันอยู่เฉยๆอะ กัด กัด เอามันยังอยู่นะครับ เอากัดเข้าไป กัดเข้าไปอีก อุ้ย มันฟาดบลีดแรงมาก กัดเข้าไปอีก น่าเสียดายนะครับ ที่เราไม่มีท่ากัดติดบลีดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเจ้าสเตโกวิ่งหนีแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเลือด ไหลจนหมดตัวได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเหมือนจะเจ็บมากนะ ผมไม่รู้นะว่ากีก้ากัดแรงแค่ไหนนะครับ กัดเข้าไปอีกครับ โอ้โห เหมือนมันกำลังหลอกล่อให้เราวิ่งนะครับ ถ้าเราวิ่งเนี่ยบีดเราจะไหลแรงมากนะครับ แต่ทำไมในผมเล่นในเดธแมทเนี่ยสเตโกค่อนข้างตัวบางนะครับ หรือว่าตอนนั้นผมยืนสู้อยู่เฉยๆนะ โอเค เอื้อ เรียบร้อย <laughs> ผมตายนะครับ โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาเกิด ในที่ที่ไม่มีใครอยู่เลยนะ จะอยู่ตรงจุดนี้เลยครับ แต่ว่าในระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ย ผมโตเต็มวัยเรียบร้อยนะครับ คือในเซิร์ฟ mod เนี่ย เวลาเราตายเนี่ย มันจะให้กลับไปเริ่มฟาร์ม สมมุติว่าเราเป็น adolescent เนี่ย จะขึ้นเป็น sub adult เราก็ไปเริ่มฟาร์มเป็น adolescent ต่อนะครับ แต่ถ้าหากเราโตเต็มวัยเนี่ย แล้วถ้าเราตาย เราก็จะได้กลับไปเป็น sub adult นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมว่านะครับ เซิร์ฟนี้ค่อนข้างค่าเติบโต ค่าเติบโตเนี่ยค่อนข้างเร็วนะ ผมก็เลยโตเต็มวัยนะครับ เดินมายังไม่นานนะ อ่า และตรงนี้ก็มีซากด้วยนะครับ ถ้างั้นผมจะมากินซากสักหน่อยนะครับ เรายังไม่ได้เห็นท่ากินอาหารของเจ้ากีก้าเลยนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโล่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ที่ให้เรามาทำภารกิจได้นะ โอเค มาดูท่ากินอาหารของเจ้ากีก้ากันเลยนะครับ คือซากก็จะอยู่ตรงตรงนี้เลยนะครับ จุดสีเขียวนะ อ่า มาดูท่ากินอาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ อยู่จุดนี้เลยนะครับ จุดที่ของซากนะ โอเค เราจะกินให้อิ่มเลยนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่สวยมากนะ อ่า คาบเนื้อชิ้นโตไปด้วยนะครับ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยผมจะมาทำภารกิจต่อเลยนะ เพราะว่าที่เราต้องการก็คือท่ากัดติดบลีดนะครับ ฮะ ผมวางเนื้อแล้วก็จะมาเก็บดอกไม้ก่อนนะ โอเค เก็บต่อเรื่อยๆนะครับ คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมโตแล้วผมต้องฟาร์มต่อ เพราะว่าผมต้องการท่ากัดนะครับ ท่ากัดติดบลีดนะ เวลาเรากัดเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเลือดไหลได้นะครับ นั่นก็คือความจริงเนี่ยมันเป็นฟันของกีก้าอะไรอยู่แล้วนะครับ ฟันของเจ้านี่มันจะเป็นฟันเลื่อย ฟันเหมือนฉลามนะครับ คือความจริงเนี่ยเจ้ากีก้าเนี่ย ถ้าหากเรามองมุมมองข้างบนเนี่ยหรือมองข้างหน้าเนี่ยรูปร่างของมันจะแบนนะครับ คือถ้าเรามองมุมข้างๆเนี่ยมันจะตัวใหญ่มากก็จริงนะ แต่ว่ารูปร่างมันจะแบนเรียวนะครับ มันจะไม่เหมือนกับทีเล็กนะ ทีเล็กเนี่ยมันจะกลมเลยนะ มันจะเป็นรูปร่างกำยำเลยนะครับทีเล็ก แต่กีก้าเนี่ยจะจะเป็นรูปร่างที่แบนมากนะครับ มุมมองเนี่ยก็จะสามารถมองข้างหน้าไม่ดีเท่าไหร่นะ จะมองได้แต่ซ้ายขวานะครับ ตามที่สายตาของมันนะ และส่วนขาเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่เรียวนะครับ โอเคครับ ผมจะเก็บเห็ดและก็ดอกไม้ให้หมดเลยนะ แต่ตอนนี้ผมเก็บดอกไม้เสร็จแล้ว อ่า ภารกิจที่นี่เนี่ยก็ได้แต้มแค่ สามสิบ นะครับ ภารกิจส่วนตัวนะ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ โอเค เรามีภารกิจส่วนรวมด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ทำดีกว่า คือจุดที่ผมจะไปตอนนี้ก็คือโค้งข้างหน้านะครับ เป็นโค้งมรณะนะ ผมจะไปทำภารกิจที่นั่นนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ เชิญเพื่อน เค ไอ ของเรามาแล้วนะครับ แต่ว่าน้องอีกคนเนี่ยเหมือนเขาจะไม่อยู่นะครับ ชื่อในเกมก็หายไปนะ ส่วนผมได้ทักแชทไปเนี่ยก็เหมือนเขาจะไม่ตอบด้วยนะครับ เขาน่าจะไม่ว่างนะครับ โอเค ผมจะเดินทางไปที่โค้งมรณะเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาดูชื่อน้องอีกทีนะครับ ว่าชื่อของน้องเนี่ยยังอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่านะ อ่า เหมือนน้องเขาจะไม่อยู่นะครับ น่าจะไปแล้วนะ เขาน่าจะไม่ว่างนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะเดินทางต่อเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมใกล้จะมาถึงที่หมายแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาในที่ที่ให้เราทำภารกิจแล้วนะครับ และเราก็อยู่ใกล้กับ เค ไอ เพื่อนของเรานั่นเองนะ อ่า เขาให้เราเก็บไม้นะครับ ผมก็จะเก็บไม้นะ ภารกิจส่วนตัวนะครับ ผมจะทำภารกิจรอเพื่อนนะ ตอนนี้เราก็เหลือกันแค่สองคนนะครับ แต่ผมคิดว่าที่นี่น่าจะไม่มีคนนะ เพราะว่าเซิร์ฟมันมีปัญหานะครับ ช่วงเช้านะ บางทีเขาอาจจะยังคิดว่าเซิร์ฟยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครเข้ามา คือตามปกติเนี่ยเรามาที่นี่เนี่ยเราจะเจอคนเต็มไปหมดเลยนะ อย่างน้อยก็น่าจะมีสักตัวสองตัวนะครับ แต่นี่เหมือน ภารกิจที่ให้เราทำเนี่ยมีครบหมดนะครับ ท่อนไม้เนี่ยก็มีครบหมดเลยนะ น่าจะไม่มีใครอยู่อะ โอเค เสร็จละ อ่า แล้วเพื่อนเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ คือทำไมทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมชอบมาที่นี่นะ นั่นก็เพราะว่าภารกิจเนี่ยมันได้แต้มเยอะสุดเลยนะครับ ในที่นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจส่วนตัวหรือว่าภารกิจส่วนรวมนะครับ โอเค ผมจะขึ้นไปเก็บเห็ดเลยนะ เพื่อที่จะได้ท่ากัดติดบลีดนะครับ เราจะได้ไปล่าแบบไม่ต้องเกรงกลัว เออ ผมลืมบอกไปนะครับ จะมาพูดในศึกที่สู้กับสเตโกที่ผมตายนะ คือผมลืมไปเลยนะ ก่อนที่ผมจะ ตอนที่ผมตายไปแล้วนะครับ ก็คือเรายังมีเพื่อนเหลือสองคนนะ คือน้องกับ เค ไอ เนี่ยฆ่าสเตโกตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็ฆ่าเจ้ายานาโนซอรัสได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามัน แล้วก็มีกีก้าอีกตัวหนึ่งมารวมฝูงกับเรานะ และก็มีกินพืชเข้ามาอีกมาไล่ฆ่าทีมเราหมด <laughs> ตายหมดเลยนะครับ เพราะงั้นทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปเกิดตามท้องที่นะ คือมันเป็นฝูงกินพืชที่ใหญ่มากนะ มีสามเขากี่ตัวไม่รู้นะครับ อ่า ภารกิจของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เขาให้เราเก็บสาหร่ายต่อนะ ผมจะลงไปเก็บสาหร่ายเลยนะครับ สาหร่ายเนี่ยก็จะอยู่ตามขอบฝั่งของน้ำนะครับ ไม่ได้อยู่ลึกมากนะ โอเค ฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับ ภารกิจส่วนตัวเนี่ยฟาร์มทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เราจะเอาให้เสร็จเลยนะ มาดูว่าตรงนั้นเนี่ยยังจะมีเหลือหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อครู่นี้เพื่อนเราได้เก็บเอาหมดแล้วหรือเปล่าอะโอเค เหมือนจะไม่เหลือนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ ถ้างั้นผมจะไปเก็บข้างหน้าเลยนะ วิ่งไปยาวๆเลยนะครับ ถึงเราจะวิ่งช้าเนี่ยเราก็ขยันวิ่งนะ คือผมยังคิดไม่ออกเลยนะ ว่าผมจะใส่ ใส่ผิวหนัง defense หรือหรือ speed ให้เจ้ากีกานะ เพราะว่าถ้าใส่ถ้าใส่ defense เนี่ยเราจะถึกขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันวิ่งช้าอยู่แล้วนะ มันยิ่งจะวิ่งช้ากว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเราใส่ speed เนี่ยมันจะลด defense นะครับ ผมก็เลยคิดไม่ออกว่าผมจะใส่ตัวไหนดี คือขนาดนี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเร็วนะครับ คือถ้าหากเราใส่ผิวหนัง defense เข้าไปเนี่ยจะช้าแค่ไหนอะ โอเค จะไปตามเก็บสาหร่ายนะครับ อีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจส่วนรวมต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บพวกที่อยู่ข้างหน้าเรานะ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างมีเยอะนะ มาดูว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับ ถ้าเราทำภารกิจส่วนรวมเสร็จนะ โอเค ทีนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะเก็บ น่าจะทำได้เสร็จเลยนะครับ ที่นี่นะ โอเคครับ และก็เราก็ทำจนเสร็จนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเกมมันเด้งนะครับ ผมก็เลยตัดภาพมาเลยนะ เรามาดูกันที่ skin นะครับ แล้วก็ skill นะ ส่วน skill นี้เราสามารถปลดได้แล้วนะครับ skill ถีบไปข้างหลังนะ อ่า ฟาดหาง ส่วนตรงอาหารเนี่ยผมจะไม่ปลดนะ และผิวหนังนี่ก็จะเป็นเพิ่ม stamina นะครับ สีเขียวนะ อ่า สีแดงก็จะเป็นเพิ่ม defense นะครับ โอเค ท่ากัด นี่ก็จะเป็นท่าที่เราต้องการนะ สามพันห้าร้อย แต้มนะครับ โอเค เรามาดูที่ skin ต่อนะ นี่ก็จะเป็น skin แรกนะ เป็นสีแดงนะครับ มาดู skin ต่อไปกันเลยนะครับ มาดูว่าสีไหนจะถูกใจเราบ้างนะ อ่า นี่สีขาวก็สวยดีนะครับ อ่า skin นี้ก็ดูโอเคนะ เป็นลายเสือดาวนะครับ เหมือนกับกีก้าในเกมเกาะไดโนเสาร์เลยนะครับ โอเค ถ้าใส่ skin ได้เนี่ย ผมจะคิดว่าจะใส่ skin นี้นะ สวยดีนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมคงต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็กด like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ